มาแล้วมาแล้ววันนี้ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับคุณยายสำอางวันนี้มาอ๋อวันนี้จะมาเล่นกีตาร์ให้ฟังเหรอครับ
เออ
เออ สมัยรุ่นๆนี่
เออ
พอได้อยู่ใช่ไหม
พอได้อยู่
อ๋อ กินกาแฟไปด้วย มันร้อนอยู่เปล่า
อุ่นพอดี
อุ่นพอดีนะครับ นี่เช้ามาครับคุณยาย ได้กีตาร์มาเล่นให้ฟัง ขับกล่อมบรรเลงนะครับ จากสาวงามพิจิตรอดีตชาละวันนะครับ มีประวัติความเป็นมานะครับ
อืมจะขี้
นางวันทองสองใจว่างั้นนะครับ
เออตามโอ้
นี่คือคุณยาย คุณยายสำอางครับ ข้างหลังก็มีแคนครับ ข้างหลังก็มีแคน ไม่ขาดแคนด้วยนะครับ <laughs> เออมีกีตาร์ด้วยไม่ขาดแคนด้วยนะครับ อันนี้เช้าวันเสาร์ที่เก้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณยายยัง วันนี้ไปเดินตะเวนมาแล้วเนาะ
อืมโอ้ดอกแคก็เยอะ
เหรอ เอ้ามีเยอะเปล่า ฮะ
นะ
อ๋อดอกแคที่ไอ้บอกแค
เขาก็เก็บกันอยู่นะ
นะอ๋อ
อืมเก็บไปก็แป่งก็แป่ง
โอ้วันนั้นเราไป เราไปลวกอือหือ
อร่อย วันดีเนาะ
ลวกกินกับไอ้ ป่นน้ำพริก
อืม
กับปลามัน มันก็ออกขมๆมันๆนะอืมมันหวานด้วย
เอาไส้เอาไส้ออกเปล่า
เอาออกเอาออก ทำเป็นอยู่ ผมก็ บ้านนอกคอกนาคนหนึ่งแหละ
เออ
อืมกินเป็นครับพี่น้อง
นี่ก็ไม่ใช่
ปลาร้าแซ่บปากแดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ กาแฟสะเดิดนะครับ คุณยายกำลังสะเดิดจวบเข้าไปนี่ เป็นไง บอกแล้วบอกฟังนะฮะ <laughs> มือกีตาร์
เออ
ที่น่ารักครับคุณยายสำอางนะครับ พี่น้อง เอา
เมื่อวานนี้ยำมะม่วงกิน
ออกลาคลิปหน่อย
เออสวัสดี
เออ
สวีดัสนะจ้า
นะ เอ
ขอให้โชคดี
อ วันนี้เขาหยุดพักผ่อนกันนะวันเสาร์หยุดพักผ่อนก็ให้มีความสุข
กระทิง กระทิงไม่กล้าเข้าซอยไงเขาก็หลับไปเดี๋ยวมง
นะ อ๋อโอ้จะเสียงดังขนาดนั้นเหรอ
มา เรา
อ๋อ
เราไปมันอันนู้นเห่าอันนี้เห่าเอง
อ๋อ
เขาก็ตื่นแล้วไม่ได้เข้าไปไปแต่ทาง
เห่าเห่าก็ไม่ใช่แมวหรอกครับ <laughs>
<laughs>
ครับสนุกสนานทักทายกันเช้านี้ครับคุณยาย
แมวหมา
ติดตามคลิปหน้านะครับ คุณยายจะเล่นกีตาร์เพลงอะไรให้ฟังนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
โอ้ย